หากคุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้ราคาถูกซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์ต้องร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ
เท่าที่ชีวิตนี้ผมเคยจับเมาส์ gaming มานะเจ้าตัว DeathAdder เนี่ยเป็นตัวที่ผมจับแล้วก็เข้ามือที่สุดนะครับผมทำให้เมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์ในการทำงานของผมตอนนี้มากที่สุดนะครับผมก็แนะนำนะครับผมสาวก Razer ควรหารุ่น Wireless มาใช้นะครับผม เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมไหนๆสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยเราพาทุกคนไปรีวิวรองเท้ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอารายการรีวิว gaming gear ของเรากลับมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Razer DeathAdder V2 Pro นะครับผมหรือมันเป็นรุ่น Wireless นั่นเองนะครับผมเป็นรุ่นที่ทุกคนที่ใช้ DeathAdder เนี่ยใฝ่ฝันนะครับ คือส่วนตัวผมใช้ DeathAdder มา 8 ปี เริ่มต้นกับเจ้าตัว DeathAdder Chroma แล้วมาเป็น Elite และตัวล่าสุดก็เป็นตัว V2 Pro ตัวนี้นะฮะ บอกเลยมันคือความฝันของคนใช้ Razer DeathAdder อ่ะคือทุกคนอยากให้ DeathAdder เนี่ยมี Wireless มากนะครับผม และผมบอกเลยว่ามันเป็นเมาส์ gaming ที่ดีที่สุดของ Razer แล้วนะครับผมส่วนตัวผมมันเป็นเมาส์ที่แบบว่าโคตรดีอ่ะมันเป็น wireless แล้วโคตรเติมเต็มอ่ะโอ้โหคือดีมากจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับทุกคน คือก่อนที่ผมจะขยับมาเป็นรุ่น V2 Pro Wireless ตัวนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว Elite มาก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาใช้ Elite เนี่ยก็เป็นตัว DeathAdder Chroma นะฮะซึ่งพวกเมาส์ gaming เนี่ยผมใช้แค่ Razer ยี่ห้อเดียวนะครับผมและเป็นรุ่น DeathAdder รุ่นเดียวด้วย ส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยเท่าที่ชีวิตนี้ผมเคยจับเมาส์ gaming มานะเจ้าตัว DeathAdder เนี่ยเป็นตัวที่ผมจับแล้วก็เข้ามือที่สุดนะครับผมเพราะว่ามือผมใหญ่แล้วก็นิ้วผมค่อนข้างที่จะเรียวนะครับผมก็เจ้าตัว body ของ DeathAdder เนี่ยก็จะให้ความกระชับกับนิ้วชี้และนิ้วกลางผมได้ค่อนข้างดีนะครับผมตัวที่ผมถืออยู่ DeathAdder Elite เนี่ยผมใช้มาประมาณปีกว่าๆนะครับผมก่อนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เริ่มมีอาการเบิ้ลๆหลอนๆแล้วนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาของ DeathAdder แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับอาการเบิ้ลหลอนเนี่ยแต่เจ้าตัว DeathAdder V2 Pro เนี่ยเขาเคลมว่ามันไม่สามารถเบิ้ลได้เพราะว่าเซ็นเซอร์ที่เป็น Optical แบบแท้ true นะครับผม Optical คืออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะฮะนี่ฮะมันจะใช้เลเซอร์ในการตรวจจับการคลิกนะครับผมถ้าเป็น Optical 5G แบบนี้ถ้าเรากดลงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบ mechanic ในการกดเลยนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้เลเซอร์ในการจับการคลิกนะครับผมทำให้เราไม่สามารถมีอะไรไปขัดการทำงานของมันให้มันเบิ้ลได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่เจ้าตัว V2 Pro กันจริงๆดีกว่านะครับผมเจ้าตัว V2 Pro เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างไปจาก DeathAdder ธรรมดาบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยสำหรับสาย RGB นะครับผมสังเกตได้ง่ายๆเลยคือตรงลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยมันจะไม่มีไฟ RGB แล้วนะฮะสังเกตดูเห็นไหมมันจะไม่มีไฟ อยู่รอบๆนี้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีช่องให้ไฟลอดผ่านนะครับผมแต่สำหรับ V2 Pro ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับไฟได้แค่ตรงโลโก้ Razer อย่างเดียวนะครับผมสำหรับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่สำหรับใครที่เขาอยากจะคุมโทนโต๊ะคอมเนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสาวก DeathAdder ด้วยก็อาจจะหงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือปุ่มในการเปลี่ยนโปรไฟล์ DPI นะครับผมตอนนี้เขาก็จะเอามาให้ 2 ปุ่มเล็กๆ แยกกันแล้วนะฮะหลังจากที่รุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นแบบปุ่มยาวๆเลยนะแล้วก็อยู่ติดกันมากแต่นี่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นแบบปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับให้มันอยู่ห่างกัน macro ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันตั้งแต่ Chroma เลยนะปุ่มมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะส่วนมากเนี่ยผมจะใช้ตรงนี้เป็น Space Bar นะครับส่วนมากผมจะได้ใช้ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้มากกว่านะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ grip ด้านข้างนะครับผม grip ด้านข้างเนี่ยเขาเปลี่ยนด้านข้างทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็น grip เลยนะครับหลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแค่ระยะโค้งตรงนี้เนี่ยให้เป็น grip ยึดเกาะมือเรานะครับผมแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนด้านข้างทั้งหมดให้เป็น grip นะฮะทำให้มือเราเนี่ยยึดติดได้ค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยฮะแล้วก็ด้านขวาด้วยเขาเปลี่ยน body ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยให้เป็น grip หมดเลยนะครับผมหลังจากที่รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเปลี่ยนแค่ส่วนโค้งเนี่ยให้เป็น grip อย่างเดียวนะครับผมแต่คราวนี้คือเขาเปลี่ยนไปหมดเลยนะดูซ้ายขวาเนี่ยคือมันเป็น grip ให้เราจับได้ถนัดมือมากขึ้นนะฮะคือดีมากตรงนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาดูตรงด้านล่างนะครับผมด้านล่างของตัวนี้ยางนี่เขาก็เปลี่ยนนะครับผมถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นดำๆใช่ไหมมันจะแข็งๆกว่านี้หน่อยนะเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูดีกว่ามันจะออกแข็งๆหน่อยนะฮะมีความหนืดๆเหมือนกับเป็นพลาสติกอยู่นะฮะแต่นี่คือเราจับแล้วรู้เลยว่าเป็นยางจริงๆนะครับผมสีขาวพอเราลูบดูแล้วเนี่ยมันก็ให้ความสัมผัสที่ดีกว่านะครับ เอ้ยผมเพิ่งสังเกตนี่แม่ง made in Thailand ด้วยว่ะโอ้โหโคตรเจ๋งแล้วใครขัดใจกับรูตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นรูไว้สำหรับการชาร์จ docking ของ Razer นะฮะ docking charge เนี่ยถ้าเราซื้อแยกก็น่าจะประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับผมแต่ตอนนี้ผมใช้ชาร์จแบบ USB นะครับผมซึ่งถ้ามีงบเนี่ยก็อยากจัดอยู่เหมือนกันนะ docking charge เนี่ยมันสวยมากนะครับทุกคนแหมเอามาตั้งบนโต๊ะคอมเนี่ยโคตรลิเกเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเจ้าตัวเซนเซอร์เขาก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น optical แบบแท้ true แล้วนะครับเขาก็จะไม่ใช้แบบสีดำๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งการเสถียรในการส่งข้อมูลเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะละเอียดกว่าหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเราใช้ด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับผมว่าไปแล้วก็มาลอกออกกันเลยดีกว่านะครับ นี่แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะครับผมโหมดในการใช้งานเนี่ยคือโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดของ Bluetooth นะฮะนี่ฮะ Bluetooth ก็จะเป็น BT แล้วก็ 2.4 เนี่ยจะใช้ผ่านตัว USB Wireless 2.4 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็โหมดที่ 3 เนี่ยเราสามารถใช้ควบคู่กับ USB ได้นะครับผมแบบใช้ USB ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับผมเพื่อทำการชาร์จแล้วก็ใช้งานไปในตัวนะครับนี่ฮะเจ้าตัว USB เขาก็จะแนบอย่างนี้มาให้นะครับผมเดี๋ยวเราแกะมาให้ดูก่อนดีกว่านะครับผมหลายคนกังวลนะครับผมว่าเจ้าตัวเมาส์เนี่ยมันแถมเจ้า USB wireless มาให้อย่างนี้มันจะทำให้น้ำหนักเมาส์เนี่ยเสียสมดุลหรือเปล่านะครับผมเสีย balance ซึ่งผมบอกเลยว่าน้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยเบามากแทบจะไม่รู้สึกนะครับเอามาอยู่ในเมาส์เนี่ยคือมันไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเมาส์เลยนะจริงๆมันควรจะเพิ่มนะแต่เราจะไม่รู้สึกในส่วนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกด้วยว่าเจ้าเมาส์ DeathAdder V2 Pro เนี่ยน้ำหนักมันเบากว่าเจ้าตัว DeathAdder Elite อีกนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวเพราะสายนะผมลองจับสะบัดดูแล้วตอนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเบากว่าอยู่ดีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับผมมีตัวนี้ Micro USB นะฮะเอาไว้สำหรับการชาร์จและการใช้งานพร้อมกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าเมาส์ราคาเกือบครึ่งหมื่นตัวนี้นะฮะ ในส่วนของขั้นตอนการใช้งาน DeathAdder ตัวนี้นะครับผมจะมาสอนที่โหมดแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือโหมด 2.4 GHz นั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ 2.4 GHz ก็ให้เพื่อนเลื่อนปุ่มมาเป็น 2.4 GHz ด้านล่างนะครับผมแต่ก่อนที่จะเลื่อนปุ่มเนี่ยในการใช้งานครั้งแรกผมก็แนะนำเพื่อนๆเนี่ยชาร์จให้เต็มก่อนนะครับผมแล้วก็ในการเสียบ USB เข้าไปชาร์จครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้น driver มาให้แล้วก็ต้องลงให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัว USB 2.4 GHz กันก่อนนะครับผม นี่นะฮะเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่เพื่อนๆจะใช้นะครับผมของผมก็จะเป็นแล็ปท็อปเครื่องนี้เลยนะครับผม ROG นะฮะอยากจบครบ ROG นะฮะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมแต่ผมจ่ายเขาก็จัดเลยฮะพอเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยก็รบกวนให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ฝากลับเข้าไปนิดนึงนะฮะไม่งั้นมันจะดูโล่งๆเหงาๆเกินไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนให้มันกลายมาเป็นโหมด 2.4 GHz อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไฟตรงนี้มันจะติดนะครับผมไฟตรงโปรไฟล์แล้วถ้าไฟที่เมาส์ของเพื่อนติดเนี่ยก็แสดงว่าสามารถใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน setting ที่ผมใช้ก็จะใช้เป็น 3,000 dpi นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นเมาส์เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัว polling rate เนี่ยผมใช้ที่ 125 นะฮะเดี๋ยวเราลองไปใช้จริงกันดูดีกว่านะครับผมว่าเกมที่เราจะใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราใช้กับเจ้าตัวเมาส์ DeathAdder ตัวนี้นะครับผมแต่ตอนใช้จริงเนี่ยผมขอใช้เป็นโหมด 2.4 GHz นะครับผมซึ่งเป็นโหมดชูโรงของเจ้าตัวเมาส์ V2 Pro ตัวนี้นะครับโอเคครับทุกคนไปดูกันเลยครับผม
Three hostiles remaining. Op 4 neutralized. Mission successful.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเมาส์ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ในการใช้งานของมันเนี่ยสำหรับ 2.4 GHz นะครับผมแบตเตอรี่ในการใช้งานของมันในโหมด 2.4 GHz ที่ผมใช้อยู่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆถึง 70 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็แบบว่าชาร์จได้ครั้งเดียวเนี่ยเล่นได้หลายวันกันเลยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมก็เล่นแค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเองนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานมากกว่าเล่นนะครับบางวันก็จะเต็มที่แค่ 1-2 ชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้โอเคสำหรับผมเนี่ยเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานมากนะผมเพราะตอนนี้ผมหันมาใช้แล็ปท็อปมากขึ้นออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องพกเมาส์ไปด้วยนะครับผมทำให้เมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์ในการทำงานของผมตอนนี้มากที่สุดนะครับผมและเป็นเมาส์ที่ผมใฝ่ฝันมานานว่าอยากจะให้ DeathAdder เนี่ยมี wireless สักทีและในวันนี้มันก็มีแล้วนะครับผมสำหรับเมาส์เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะครับผมสาวก Razer ที่เป็นแฟนเดนตายของรุ่น DeathAdder เนี่ยก็ควรหารุ่น wireless มาใช้นะครับผมมันจะเติมเต็มให้เพื่อนมากนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรเพื่อนก็ติดตามชมกันด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมว่าถ้าเราไม่ใช้ประมาณ1นาทีเนี่ย ไฟของมันตัวเมาส์เนี่ยก็จะดับแล้วนะครับผมถ้าผมกดกลับไปใหม่เนี่ยไฟมันก็จะติดนะครับผมและก่อนจากกันไปเนี่ยผมต้องขอฝากสปอนเซอร์ใจดีในช่องเราด้วยนะครับผมนั่นคือร้าน Canman Gamer นั่นเองฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแท้ราคาถูกซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์เนี่ยต้องเป็นร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม